การที่เราได้มา ทำเป็นศูนย์วัคซีนเนี่ย มีเจตนาเพื่อที่จะช่วยประชาชนนะคะให้ได้รับวัคซีนโดยเร็ว เพื่อที่จะเราจะได้ ลดการระบาดแล้วก็จะได้ทำให้เศรษฐกิจไทยเดินหน้าต่อไปได้ แล้วก็เมื่อเจ็ดวันที่แล้วเราทราบชัดเจน ว่า เราได้โรงพยาบาลตากสิน เข้ามาดูแลศูนย์ฉีดวัคซีนศรีปทุม จากนั้นเราใช้เวลาประมาณสามวันเท่านั้นเองค่ะ ที่จะเซตศูนย์ฉีดแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่เราเริ่ม test run ระบบ
ทีมงานที่เป็นจิตอาสาก็มาซ้อมทำความเข้าใจขั้นตอนครับว่าจำเป็นจะต้องมีขั้นตอนอย่างไรบ้างมาคุยกับคุณพยาบาลคุณหมอที่จะมาทำหน้าที่ในวันนั้นนะครับก็มาดูว่าให้ทุกคนอาสาสมัครทุกคนเห็นภาพก่อนนะครับว่ากระบวนการทั้งหมดมีอะไรบ้างทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับและผู้บริหารหลายท่านนะครับจากทางกรุงเทพมหานครเองแล้วก็ทางสภาหอการค้าไทยตรวจเยี่ยมการซ้อมใหญ่ของเรานะครับทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับทีมงานอาคารสถานที่ก็เข้ามาปรับปรุงพื้นที่ใหม่ทั้งหมดนะครับทีม สื่อต่างๆลงเข้ามาติดป้ายทำป้ายใหม่ ทีมทางด้านช่างต่างๆก็ต้องมาปรับเติม air condition ปรับพื้นที่เพื่อให้ตอบโจทย์ติดตั้งคอมพิวเตอร์ต่างๆเข้าไปในระบบใหม่นะครับ ต้องเรียนตามตรงว่าในช่วงจะเปิดเนี่ยเราก็มีความกังวลกันหลายอย่างเพราะว่าเราต้องรับประชาชนจำนวนมากที่เข้ามาจากหลายๆที่และอาจจะมีข้อมูลยังไม่ไม่ครบถ้วนนะครับแต่ว่าหลังจากดำเนินการแล้ววันนี้เนี่ยนะครับจะเห็นว่าเกือบจะหมดแล้วนะครับทุกอย่างเรียบร้อยดีมากดีเกินความคาดหมายนะครับทุกอย่างราบรื่นมากไม่มีกรณีติดขัดใดๆนะครับแล้วก็การบริการได้ ในปริมาณที่ ตามที่เราวางแผนเอาไว้นะครับ
ต้องกราบเรียนทุกท่านว่าโดยศูนย์ ของเราเนี่ยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนแล้วก็ดำเนินหน้าที่ในการกระจายวัคซีนให้ทุกคนได้รับวัคซีนกันอย่างทั่วถึงในฐานะผอ.ศูนย์เนี่ยต้องกราบขอบพระคุณโรงพยาบาลตากสิน นะครับแล้วก็ทีมบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนที่ให้ความร่วมมือเราตั้งแต่วันแรกจนณวันนี้ที่เราดำเนินการมาได้เนี่ยสามารถช่วยคนได้ประมาณ สองหมื่น กว่าคนแล้ว
ไม่คิดว่าบุคลากรทางการศึกษาของมหามหาวิทยาลัยศรีปทุมเนี่ย สามารถอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอย่างผมและคนคนอื่นๆได้ดีตั้งแต่เช้าจนฉีดเสร็จณตอนนี้ครับ
พนักงานที่ตรงนี้น่ารักทุกท่านบอกเป็นจุดๆแก่ผู้ที่มาเพราะว่าแต่ละคนมาแบบไม่รู้ก็จะมียืนเป็นจุดๆบอกรายละเอียดแล้วก็บริการดีค่ะ
ทุกคนต้องการที่จะปลอดภัยนะครับมหาวิทยาลัยศรีปทุมเองเนี่ยตระหนักดีถึงเรื่องนี้ จึงสนับสนุนให้ทีมงาน ทุกท่าน ร่วมมือกับทางโรงพยาบาลตากสินในการดำเนินงาน
คงต้องขอชื่นชมนะครับที่มีการทำงานอย่างเป็นระบบแม้ว่าเราจะใช้เวลาในการเตรียมสถานที่หรือแม้กระทั่งเตรียมบุคลากรเนี่ยใช้เวลาเพียงน้อยนิดก็คงต้องขอชื่นชมตรงนี้เห็นภาพที่มีการทำงานอย่างเป็นระบบนะครับซึ่งประสานสอดคล้องกันระหว่างทีมแพทย์ทีมพยาบาลรวมไปถึงจิตอาสาที่เราจะช่วยกันและร่วมมือกันที่จะหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ
เนื่องจากว่ามีการจัดสรรทีมนะฮะเป็นสามทีมส่วนที่ผมดูแลนี่คือทีมสามนะครับเรา เ, เริ่มต้นโดยการจัดขบวนการก่อนนะครับแต่ละจุดเนี่ยก็จะมีการวางกำลังคนในตามตำแหน่งนะเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะมีหน้าที่ตามตำแหน่งของตัวเอง
เราอยากดูแลทุกท่านค่ะด้วยหัวใจอันเป็นจิตอาสาของเรานะคะแต่สิ่งที่เราต้องมีนะคะซึ่งอาจารย์วิกันดาเน้นย้ำทีมหนึ่งเสมอนะคะคือสตินะคะไม่เข้าใกล้นะคะล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลตลอดเวลานะคะและ คอยที่จะดูแลกันและกันในเรื่องความรู้สึกนะคะ
ช่วงแรกที่ทำนะคะก็มีอุปสรรคมีปัญหาบ้างแต่ว่าหลังจากนั้นเราทั้งทั้งทุกคนก็ทำได้ดีขึ้นแล้วก็ไม่มีอุปสรรคอะไรค่ะ
ในส่วนของบุคลากรเนี่ยต้องเรียนว่ามีจิตมุ่งมั่นในการที่จะจัดตั้งเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนนอกพื้นที่ภารกิจเนี้ยเป็นภารกิจที่เราทุกคนทุกวิชาชีพร่วมกันเพื่อที่จะสามารถทำให้สู้ภัยกับโรคโควิด สิบเก้า ได้นะคะ
ในการที่เรามาฉีดวัคซีนในสถานที่แห่งนี้นะคะเราต้องขอชื่นชม กับทางทีมจิตอาสาบุคลากรทุกระดับใน สถานที่ฉีดวัคซีนแห่งนี้ค่ะ
ถ้าเราช่วยกันไป เรื่อยๆนะครับพร้อมใจร่วมมือกันนะครับก็จะทำให้ประเทศชาติเราพ้นวิกฤต โควิด สิบเก้า อันนี้ไปได้อย่างรวดเร็วนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งครับผม ขอบคุณครับ
สำหรับจิตอาสาทุกคนนะครับ ก็ต้อง พูดคำเดียวและซ้ำๆว่าขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆสิ่งที่ท่านอธิการพูดกับพวกเราหลายครั้งว่าเป็นการร่วมกันทำบุญครั้งใหญ่ช่วยเหลือผู้คนจำนวนมากครับก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจที่เข้มแข็งแล้วก็ร่วมกันสู้เพื่อการที่จะช่วยเหลือประชาชนต่อไปครับ
เราตั้งเป้าหมายในการทำงานไว้ว่า เราจะบริหารวัคซีนให้ไม่เกิดการสูญเสียเลยและณปัจจุบันนี้ทางศูนย์เราเนี่ยวัคซีนไม่มีการสูญเสียเลยสักวัน สามารถฉีดให้ทุกคนได้ครบนะครับและถ้ามีวัคซีนเรายินดีที่จะให้บริการทุกท่านด้วยความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจจริงครับ
สำหรับอาสาสมัครซึ่งเราก็ต้อง ขอชื่นชม ในความเสียสละ ในความมีความปรารถนาดีที่จะช่วยเพื่อนร่วมชาติซึ่งสตาฟตรงนี้เนี่ยเกือบสองร้อยคน นะคะสตาฟเหล่านี้ต้องบอกว่า เราต้อง ขอชื่นชม ในใจเขามากนะคะเพราะว่าเขาเสียสละจริงๆแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ยังต้อง work from home เป็นบางวันด้วย นะคะ ดังนั้นก็เลยถือโอกาสนี้ขอบคุณน้องๆทีมงานอาสาสมัครทุกคนนะคะขอบคุณแพทย์พยาบาล ทุกๆท่านมากนะคะที่เรามาร่วมกันเสียสละแล้วก็ทุกท่านเหนื่อยมากเราขอเป็นกำลังใจให้ค่ะนะคะ